สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แห่งนี้นะครับผมและก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศข้างใน เดี๋ยวเรามีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษ คุณสรันตันติจำนันผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แห่งนี้กันครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณสรันตันติจำนันนะครับผมผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แห่งนี้ครับผมสวัสดีครับคุณสรันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ สิบสี่ ธันวาคมกระแสการตอบรับของพี่น้องชาวหาดใหญ่เป็นไงบ้างครับ
โอ้ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับผมนะครับว่า เมื่อวันที่สี่ธันวาคมผ่านไปแล้วนี่คือผมคิดว่าคนชาวหาดใหญ่และก็จังหวัดข้างเคียงคงจะเขาเรียกว่า ประทับใจกับสิ่งที่รอคอยมานานนะครับเขาเรียกว่าบนเวลาที่ผ่านมาในเวลา
ครับ
สิบสาม เดือนที่ผ่านมากับเงินลงทุน เจ็ดพันสองร้อย ล้านนะครับได้เนรมิตศูนย์ค้าแห่งใหม่ ของเมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งบนพื้นที่
อืม
gross area สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร
ครับ
เนรมิต ศูนย์ค้า หก ชั้นนะครับให้กับ
พี่น้อง
คนทางใต้
ฮะ
นะครับคนชาวหาดใหญ่และก็จังหวัดข้างเคียงนะครับซึ่งข้างในเนี่ยเราจะมีเนรมิตคอนเซปต์ของคริสตัลนะครับซึ่งบน
อืม
glass facade เนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
ซึ่งกลางคืนเนี่ยคือก็จะมีเป็นคริสแสงเหมือนคริสตัลหลายๆสี
อืม
เปล่งออกมานะครับคอนเซปต์ของการแต่งของที่นี่คือก็จะเป็นแนวคริสตัลแบบนี้
ครับ
นะครับซึ่งข้างในเนี่ยเราจะมีความหลากหลายนะครับทั้งแฟชั่นนะครับทั้งของอาหาร
อืม
นะครับ Fun Planet คอนเซปต์ของ Entertainment สำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะครับรวมทั้งของหาดใหญ่ซีนีเพล็ก
ครับ อืม
นะครับโดยทีมบริหารของกลุ่ม Major Cineplex
โอ้โห
นะครับ
ครับ
รวมไปทั้งเรามีของ hall นะครับ Convention Hall ซึ่งขนาด สามพัน ตารางเมตร
อืม
จุงานใหญ่ๆได้ซึ่งตอนเปิดตัวเราก็มีการจัดงานใหญ่ของมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งนำเขาเรียกว่ารถจากหลายๆค่ายเข้ามา
ครับ
ให้พี่น้องคือได้มาสัมผัสคอนเซปต์ใหม่ๆนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในนะครับจะได้เจอสิ่งแปลกใหม่ข้างในของเรานะครับ
อืม ได้ ได้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าวันนี้สภาพการจราจรวันนั้นผมอยากทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับ มีทางเซ็นทรัลมีการแก้ปัญหาการจราจรยังไงบ้างก่อนสักนิดหนึ่งครับผม
ครับผมจริงๆคือเรามีการวางแผนนะครับ
ครับ
ร่วมกับทางคณะกรรมคณะกรรมการของทางท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านกฤษดา
อืม ครับ
ท่านมอบหมายให้กับทางเทศบาลเมืองหาดใหญ่นะครับทาง ตำรวจภาคของสงขลา
ครับ
นะครับแล้วก็ทางนักวิชาการต่างๆซึ่ง ได้ระดมความคิดตรงนี้ประมาณกว่าตอนเปิดศูนย์ประมาณหกเดือน
โอ้โห
นะครับซึ่งอันนี้ต้องเรียนขอบคุณทาง
ครับ
เทศบาลเมืองหาดใหญ่นะครับซึ่งนายแพทย์รุ่งโรจน์พัวพานิชท่าน เป็นท่านรองนายกเทศบาลเมืองหาดใหญ่ท่านกับทางทีมงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางตำรวจทางท่านรองนเรศนะครับท่านก็เขาเรียกว่าระดมทีมงานเข้ามาของผมเองคือก็ท่านพลตำรวจเอกประทีป
ครับ
นะครับท่านก็ลงมาในการที่จะช่วยคิดและก็วางแผนในการแก้ปัญหาการจราจร วันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยคือผมคิดว่าการจราจรเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่คือลูกค้าเข้าสู่การค้าได้นะครับ โดยที่ทางแมคโครเองคือก็ได้เขาเรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อ
ครับ
พี่แตงที่เป็น จี เอ็ม ที่นี่คือท่านก็เอื้อเฟื้อลานจอดของแมคโคร
ฮะ ให้ด้วย
ให้ด้วยรถกว่าพันคันเข้าไปจอดข้างในเพื่อการบรรเทาให้การจราจรคือไหลลื่นนะครับผมผมซาบซึ้งของ <laughs> ของน้ำใจของคนหาดใหญ่นะครับที่
ครับ
วันนั้นผมคิดว่าทุกคนก็ซื่นมื่นนะครับกับกับเขาเรียกว่าบรรยากาศที่ก่อนจะเข้ามาทางศูนย์ซึ่งอาจจะมีขลุกขลักอยู่บ้างแต่ทุกคนคือได้เข้าไปสัมผัส
ครับ
บรรยากาศในวันนั้นก็คนเยอะมากนะครับวันนั้นคือ คุณณเดชน์เองนะครับแล้วก็ทางคุณแคทยาอิงลิชนะครับและคุณกาลาแมคือเขาเรียกว่าได้เข้ามา เขาเรียกสร้างบรรยากาศผมคิดว่าเป็นเป็นประวัติศาสตร์ของของชาวเมืองหาดใหญ่นะครับที่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้
สีสัน หาดใหญ่ ครับ
รวมไปทั้งผู้บริหารของกลุ่มของเซ็นทรัลแล้วก็ สถานพัฒนารู้สึก ประทับใจกับบรรยากาศซึ่งไม่เคยเจอแบบนี้มานานแล้วนะครับวันนี้คือว่า
เมื่อกัน อ๋อ
บรรยากาศของเมืองหาดใหญ่ได้เกิดแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อยากจะให้คุณสราแนะนำนิดนึงครับว่าผู้ขับใช้รถใช้ถนนที่ใช้ถนนกาญจนวนิชเนี่ยครับเอาเป็นว่าฝั่งขาที่จะออกนอกเมืองถ้าสมมุติว่าจะมาศูนย์การค้าแห่งนี้จะต้องไปกลับรถใต้สะพานจะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่า
ครับ ประตูยังไงบ้างครับ
สำหรับที่ ท่านท่านที่ชมทางบ้านนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมในกิจการของทางศูนย์การค้านะครับถ้ามาจากทางมอนะครับคือก็ให้ตรงนะครับแล้วก็ยูเทิร์นลอดใต้สะพานของแมคโครตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
กลับมาแล้วก็จะเข้าทางประตูหนึ่งนะครับประตูแรกซึ่งก็จะนำพาเข้าไปสู่
อืม
ลานจอดของศูนย์การค้าซึ่งเราเตรียมลานจอดขนาด สองพันหกร้อย ช่องจอดไว้ให้
ครับ
นะครับหรือถ้าเกิดท่านมาเป็นรถรถจักรยานยนต์ก็คือก็จะมีที่จอดให้ด้านหลังอีก สองพันหกร้อย คันได้เหมือนกันนะครับ
โอ้โห ทั้งครับ
สำหรับท่านที่ข้าม คลอง
สะพานข้ามทางรถไฟ
สะพานรถไฟมานะครับสะพานข้ามทางรถไฟมาเนี่ยคือว่าก็จะตรงไปนะครับแล้วก็จะไปเข้าทางประตูที่สอง
ครับ
นะครับซึ่งจะมี ช่องทางเข้าถึงห้าช่องทางใหญ่
โอ้โห
นะครับซึ่งก็จะเข้าไปได้โดยสบายแต่สำหรับท่านที่มารถโดยสารนะครับก็จะจอด
ครับ ครับ
drop ตรงด้านหน้านี้
อ๋อ
นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถประจำทางที่จะมารับและส่งผู้โดยสารได้นะครับ
อืม
ส่วนข้างในอย่างที่เห็นนะครับว่า เรามี ticket booth
ครับ
นะครับที่จะเป็นจุดที่จะต้อง ตรวจสอบลูกค้าที่ก่อนเข้ามาว่าจะต้องเตรียมบัตรประชาชนหรือใบขับขี่นะฮะแล้วก็ผ่านทาง
อืม
ticket booth เราก็จะมีสแกนบัตรแล้วก็จะมีบัตร smart card ซึ่งก็จะบันทึกทะเบียนรถ
ครับ อืม
นะครับบันทึกหน้าของผู้ขับขี่นะครับ
ครับ
ซึ่งบัตรเนี้ยเป็นบัตรที่จะ security ดูแลทรัพย์สิน รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาให้ปลอดภัยนะครับผม
เท่ากับว่าผู้ที่จะนำรถเข้ามาอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนเพื่อที่จะหรือใบขับขี่เพื่อความสะดวกคล่องตัวการจราจรจะได้ไม่ติดขัดนะครับผม
หรือใบขับขี่นะฮะ ครับ ครับผมครับ
และเดี๋ยวผมกับคุณสรันขออนุญาตคุณสรันช่วยพาเข้าไปในศูนย์การค้าแห่งนี้ แต่ก่อนจะพาไปผมขออนุญาตพัก สักครู่หนึ่งเตรียมตัวแต่งชุดให้มันหล่อๆหวีผมสักนิดหนึ่งครับผมและเดี๋ยวผมกับคุณสรานจะพาเข้าไปชมบรรยากาศของศูนย์การค้าแห่งนี้กันครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
พบที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณได้แล้ววันนี้ All New Yaris That's right พบแคมเปญโตโยต้ามอบความสุขแจกรถ ห้าสิบ วัน ห้าสิบ คัน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ไม่ต้องตกใจครับ เราช่วยให้ธุรกิจคุณขยายด้วยเงินกู้เยอะเกินคาด แค่ฝากถอนโอนจ่าย ไม่ต้องมีหลักประกันเพิ่ม
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
พูดถึงถ้าน้ำหนักสำหรับหนิงตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องที่กลุ้มใจมาก ซึ่งถ้าปล่อยให้อ้วนแบบนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าก็คงเป็นตุ่มอะค่ะในเรื่องปัญหาของ ท้องหน้าท้องสะโพกแล้วก็ก้นค่ะ คือตอนนี้เหมือนเวลาใส่เสื้อผ้ารัดรูปข้างหน้าก็ยื่น ก้นก็ยื่นและที่น่าเกลียดที่สุดคือในช่วงของต้นขาที่มันติดกับก้นเกงขาสั้นกระโปรงสั้น ตอนนี้ไม่กล้าใส่เลยค่ะเพราะตรงนี้เนี่ยเซลลูไลท์มาแบบทั้งพลืดเลยอะค่ะ แต่กลายเป็นคนที่ตอนนี้กดค้างนิดนึงตรงนี้ก็มาแล้ว ตรงเหนียงน่าเกลียดน่าเกลียดคิดไม่ผิดจริงๆเลยนะคะ ที่ตัดสินใจให้ Slim Up Center ดูแล ตอนนี้นะคะ หนิงไม่มีปัญหาเรื่องรูปร่างแล้วค่ะเพรียวบางขึ้นลดจริง firm จริงมาที่ Slim Up Center นะคะ
โบกมือลาความอ้วน โดยแพ็กเกจ วี ไอ พี มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สาม สาม เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า แล้วพบกับสาขา เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ เร็วๆนี้นะคะ
ทำไรคอมเราเนี่ย
นัดสาวยังไง ส่งรูปให้แล้ว เฮ้ย อ่ะ ให้ไว
อยากให้คุณดูแลตัวเอง ไวตามิลดับเบิลแบล็กมีงาดำและข้าวสีนิล มีวิตามินอ ีสูง มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
กระทบกระทั่งกันมากแค่ไหน สนุกร่วมกันด้วยความนุ่มนวล อะไรอะไรมันก็ดูนุ่มไปหมด โอ้ นุ่มเข้าไว้ สังคมเป็นสุข ช้าง เอ็กซ์พอร์ต
สนับสนุนข่าวช่วงที่ สาม โดย มนัสออแกไนเซอร์
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมคุณกับคุณสลันเดินเข้ามาบริเวณชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าแห่งนี้ ตอนนี้ผมอยู่หน้าช็อป Marks and Spencer ใช่ไหมครับคุณสลันครับ
ครับผม
ช็อปแห่งนี้เขามีการจำหน่ายสินค้ายังไงบ้างครับคุณสลันครับ
อ่าเป็นแบรนด์เนมที่มาจากลอนดอนนะครับ ซึ่งสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยตอนนี้เป็นธีมของ winter นะครับ ซึ่งด้านหลังของเรานี่คือก็จะมี display ของแบรนด์ของ Marks Spencer ซึ่งเป็นสินค้าที่ เข้ากับธีมหน้าหนาวนี้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งแฟชั่นของคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็ของคุณผู้ชายอย่างเราด้วย
มีด้วยเหมือนกัน
นะครับผมแล้วก็สำหรับวัยรุ่นก็มีให้ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เราคงต้องมาเตรียมตัว ซื้อแฟชั่นต้อนรับฤดูหนาวนะครับ เพื่อจะผมว่าวันนี้คือจะได้เข้ามาเฉิดฉายอยู่ในศูนย์การแห่งนี้นะครับ ซึ่ง Marks Spencer เองคือเรายังมีสินค้าที่เป็นพวก ช็อกโกแลต
ครับ
นะครับแล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะครับ snack ของทาง Marks Spencer วันนี้คือไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับว่าคนหาดใหญ่คงได้เข้ามาจับจ่ายแล้วก็ซื้อเป็นของขวัญให้กับเทศกาลที่กำลังจะถึงนี้นะครับผม
เท่ากับว่าสินค้าเสื้อผ้าแบรนด์ต่างจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเลยไหมครับผม
ถูกต้องครับตอนนี้คือก็เขาเรียกว่าเข้าสู่ฤดูกาลของ winter ฤดูกาลฤดูหนาวซึ่ง
ครับ อืม
ต่อไปคอลเลกชันใหม่ของทาง Marks Spencer ในช่วง summer เนี่ยผมคิดว่าชาวหาดใหญ่คงต้องรอนะครับว่าธีมของ summer ข้างหน้านู้นนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยคือคอลเลกชันจะเป็นยังไงบ้างเราคงจะได้แบบว่ามาดูกันในโอกาสหน้านะครับผม
อืม เท่ากับว่าชาวหาดใหญ่ครั้งนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอน
ถูกต้องครับผม
ครับผมอย่าลืมนะครับ
นะครับ
Marks and Spencer แล้วทั้งบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยครับผมทางศูนย์การนี้จัดให้เป็นลานแฟชั่นหมดเลยไหมครับ
จริงๆคือเริ่มต้นเข้ามาก็จะเจอร้าน
ครับ
Starbucks
อืม
นะครับผมคิดว่า ได้เข้ามาจิบกาแฟร้อนๆนะครับคาปูชิโน่แล้วก็ถือกาแฟเดินเข้าไปในฟลอร์ชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อเขาเดินมาได้สักพักหนึ่งก็จะเจอเคาน์เตอร์
ครับ ครับผม
information
อืม
นะครับซึ่ง ตรงนั้นเองจะให้ข้อมูลหลากหลายกับลูกค้าถ้าเกิดว่าต้องการจะสอบถามข้อมูล
ครับ
เราจะมีแบรนด์เนมต่างๆที่อยู่
อืม
ในฟลอร์ชั้นหนึ่งนะครับอย่างอาทิเช่นก็จะมี
ครับผม
จากไอซ์ไลน์จากลอนดอนเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็จะมีแบรนด์เนมต่างๆทั้งเป็น local brand อย่างของกลุ่ม Just Found
ครับผม
นะครับก็จะมี Just Found ลินลินาราวนะครับ Chaps ซึ่งวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับคงต้องใส่
อืม
Chaps เพราะว่าวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์
ครับผมเท่ากับว่ามาชั้นหนึ่งนี้ไม่ตกเทรนด์แน่นอนจะเข้าสู่เทรนด์ต่างๆก็ต้องมาบริเวณชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแห่งนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชั้นสอง
ครับผม
นะครับเพื่อไปดูแบรนด์ต่างๆชั้นสองว่ามีแฟชั่นอะไรบ้างนะครับผม
โอ้เท่ากับว่าศูนย์ชั้นหนึ่งและชั้นสองเลยเลยครับในการแบรนด์แฟชั่นทั้งหมด
อ่า ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้คือเรานำแบรนด์เข้ามาเยอะมากอ่าชั้นเดียวไม่พอเราต้องเติมถึงสองชั้นเลยนะครับ
ไม่พอ โอ้โหท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมกับคุณสลันจะพาท่านผู้ชมไปสู่ชั้นสองกันไปดูซิว่าแบรนด์ต่างๆที่คุณสลันบอกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งหลายนำไปสู่แฟชั่นชาวหาดใหญ่ยังไงบ้างครับ
ไปกันครับผมครับเชิญครับ
ไปกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสลันบริเวณชั้นสองซึ่ง
ครับผม
หลากหลายแบรนด์ชั้นนำมากมายเท่าที่สอดสายสายตาไปมากมายข้างหลังของผมก็จะเป็นซุปเปอร์สปอร์ตชั้นสองนี้มียังไงบ้างครับคุณคุณสลันครับ
อ่าชั้นสองเองคือก็จะเป็นแบรนด์ local ที่จากกรุงเทพมานะครับอย่างของเพเลสคลาร์กบอดี้โกลบนะครับเทวินเซนต์เจมส์จูสนะฮะซึ่งก็มีทั้งรองเท้ากระเป๋านะครับแล้วก็ไปเสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับ
ครับ ครับผม
ที่เราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ของวัยรุ่นของคนหาดใหญ่นะครับและอย่างที่เรียนครับว่าวันนี้ชั้นนี้เราเป็นชั้นสองซึ่งจะมี ซูเปอร์สปอร์ตซึ่งเป็น แฟชั่น ของ กีฬา
กีฬาด้วย
นะครับรวมทั้งอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ผมคิดว่า พวกเราเองต้องรักษาสุขภาพ
ครับอันนี้เท่ากับว่ามาชั้นสองนี้ก็ยังอยู่ในเทรนด์แฟชั่นทั้งได้แฟชั่นด้วยออกกำลังกายด้วยเหมือนกัน
ครับใช่
ครับผมเดี๋ยวคุณสรันจะพาไปอยู่ที่ชั้น
ชั้นสามกัน
ชั้นสามท่านผู้ชมครับ
นะครับไปต่อนะครับ
ชั้นสามอีกครับผมไปกันครับ
นะครับชั้นสามเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอยู่โซน e-Center
โอ้โหไปเลยครับผม
นะครับโอเคครับเราไปกันครับผมครับ
ได้ครับ คุณสรันครับบริเวณชั้นสามแห่งนี้ข้างหลังผมเห็นแล้วครับ e-Center เขามีการจำหน่ายสินค้าอะไรบ้างครับโซนแห่งนี้ครับผม
กลุ่มรวมไอทีทั้งหมดเลย
โอ้โหครับผม
นะครับมือถือทุกค่ายนะครับวันนี้คือมีให้เลือกครบทุกค่ายเลยนะครับผม
ครับ มารวมอยู่โซนแห่งนี้
นะครับจะซื้อ iPhone นะครับจะซื้อ Samsung นะครับ Sony ทุกอย่างฟรีพร้อมถูกต้องครับผม
มีหมด โอ้โหท่านผู้ชมคนไหนคอไอทีก็อย่าลืมมาโซน e-Center แล้วชั้นสามนอกเหนือจาก e-Center ยังมีอะไรอีกครับผม
เป็นโซนแบงค์ครับผมนะครับซึ่งด้านหน้าของที่เรายืนเห็นนะครับจะมีธนาคารกรุงเทพ
ครับ
กรุงไทยกสิกรไทยไทยพาณิชย์กรุงศรียูเมะ อีออนนะครับแล้วก็
ธนาคารออมสิน
นะครับแล้วก็ ที เอ็ม บี ก็มีด้วยครับผม
โอ้เท่ากับว่ามาโซนชั้นสามแห่งนี้ท่านผู้ชมครับสามารถมาได้ทุกแบงค์อยากจะฝากแบงค์ไหนมีให้เลือกตามใจชอบเลย
สบายมากครับเพราะว่าเบิกแบงค์นี้นะครับไปโอนแบงค์นี้นะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับนะครับผม
แบงค์ โอ้โห ท่านผู้ชมครับผมอยากรู้เลยครับว่าชั้นสี่เนี่ยคุณสรันจะพาผมไปดูอะไรบ้างชั้นสี่นี่ตื่นเต้นจังเลยยิ่งขึ้นมาสูงผมยิ่งหลากหลายและอยากจะช้อปปิ้งมากเลยชั้นสี่มีอะไรต่อครับคุณสรัน
อ่า ชั้นสี่เนี่ยนะครับจะเป็นโซนอาหาร
โอ้โห
วันนี้คือเดินช้อปปิ้งแล้วนะครับว่าทำให้หิวแล้วนะครับขึ้นไปชั้นสี่ไปเติมพลัง
ครับ
ชั้นสี่และชั้นห้าซึ่งก็จะมีเอ่อ restaurant กว่าห้าสิบแบรนด์อยู่ที่นี่หลากหลายนะครับว่าทั้งไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงอาอาหารของคนอิสลามแล้วก็มีมีให้เลือกด้วย
มีหมด หิวแล้วครับคุณสรันขออนุญาตพาผมไปชมร้านอาหารต่างๆได้ไหมครับผม
นะครับ ยินดีเลยครับผมเดี๋ยวไปชั้นสี่กันครับผม
ท่านผู้ชมครับ หิวแล้วครับชั้นสี่ดีกว่าครับ
ชั้นสี่กันครับ
คุณสรันครับพาผมมาที่ไหนครับข้างหลังผมเย็นวาบเลยครับเนี่ย
ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสี่วันนี้อยากพามาชั้นสามมาเจอ
ครับ
Sub-Zero Ice Skate นะครับซึ่งอันเนี้ยคือเป็น
โอ้โห
ไอซ์สเก็ตแบบ entertainment นะครับซึ่ง เด็กๆอย่างที่เห็นนี้ครับเป็นกลุ่ม
ครับ
Family นะครับมาแต่น้องๆนี่คือมีความสามารถเป็นอย่างมากนะครับ
อืม ครับผม
ผมคิดว่าตรงนี้ วันหยุด ครอบครัวน่าจะมาใช้ Sub Zero Skate นี่นะคือเป็นจุดพักผ่อนนะครับ สำหรับช่วงผมว่าช่วงตอน summer อากาศร้อนๆเนี่ยที่นี่ผมว่าเหมาะไปอย่างมากนะครับ
นั่นแหละครับ ผมว่าเท่าที่ดูบรรยากาศครอบครัวทั้งนั้นส่วนใหญ่จะผู้ปกครองพาลูกๆมาสนุกหันสามารถฝึกออกกำลังกาย
ใช่ใช่
โดยเล่นไอซ์สเก็ตเนี่ยแหละครับผม
คือได้ทั้งเขาเรียกว่าพละกำลัง
ครับ
นะครับเด็กๆคือเขาเรียกว่า ได้ใช้กีฬานี้ในการ ให้เกิดประโยชน์แล้วก็อีกอย่างคือได้สมาธิด้วย
แล้วอย่างหนึ่งครอบครัวก็สนิทสนมกันมากขึ้น
นะฮะ ถูกต้องครับถูกต้องนะครับ
โอเคครับผมหิวแล้วครับคุณสรานจะพาผมไปที่ไหนดีครับ
ได้ เดี๋ยวข้างบนเนี่ยนะครับจะมีทั้งโซนอาหารนะครับแล้วก็
ครับ
food park ซึ่งเป็น อาหารโซนชั้นประหยัดนะครับซึ่งมีการแบ่งแยก โซนของอาหารฮาลาลด้วย
โอ้โห
สำหรับคนที่เคร่งศาสนานะครับอิสลามคือก็ผมว่าเหมาะที่จะมาทานที่นี่
ตอนนี้เราอยู่บนชั้นสี่แล้วข้างหลังของผมนี่โอ้โหผมเห็นแล้วลูกเล็กเด็กแดงวิ่งกันเต็มไปหมดเป็นโซนอะไรครับคุณสรันครับ
นะครับ Fun Planet นี่นะครับคือต้องบอกว่าเป็นโซนของ วัยรุ่นตัวจิ๋ว
ครับผม
แล้วก็วัยรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งซึ่งข้างในก็จะมีเขาเรียกว่า
ครับ
แหล่งบันเทิงความสนุกของพวกเขาที่สนุกแล้วได้ความรู้
โอ้โห
ตรงนี้ด้วย food park นะครับซึ่งก็จะมีอาหารนานาชาติอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับรวมไปทั้งของกลุ่มเขาเรียกว่านับถือศาสนาอิสลาม เราจะมี
อาหารฮาลาลก็
ฮาลาลแยกต่างหากเลยทั้งภาชนะทั้งการล้างคือแยกภาชนะโดยโดยแยกต่างหากเลยครับผม
โอ้โห เท่ากับว่ามาชั้นนี้ได้ทั้งฝึกสมองแล้วก็พัฒนาการของน้องๆหนูๆด้วยและคุณผู้ปกครองก็สามารถจะมานั่งทานอาหารได้อีกทั้งทั้งโซนเลยทั้งชั้นนี่เลยไหมครับ
ฟลอร์นี้เกือบทั้งฟลอร์นะครับที่จะมีร้านอาหารดีๆนะครับ
ครับ
สมมติว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนรักสุขภาพ
ครับ
อยากทาน โปรตีน
ฮะ
นะครับและอยากมีเรียกว่ามีวิตามินดีๆคือทานพวกสลัดผักนะครับเราก็มีตั้งแต่ซิสเลอร์
ครับ ครับ โอ้โห
คือเลือกให้ทานเนื้อจากนิวซีแลนด์ดีๆนะครับทานได้ที่นี่
ครับ
รวมไปทั้งคือถ้าจะย่อมเยาลงมาหน่อยก็คือทานที่ซาลาเฟ่นะครับหรือเจฟเฟอร์ก็เป็นตัวที่ choice ที่รองรับลงมาได้นะครับผม
ไหนๆก็มาท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าศูนย์การค้าแห่งนี้มีแค่นี้เองเหรอชั้นสี่ยังครับผมอยากจะ entertainment แล้วครับผมอยากจะดูหนังตอนนี้มีมีไหมครับผม
เดี๋ยวพาขึ้นไปชั้นห้า
อ๋ออยู่ชั้นห้า
ใช่ครับเราไปที่หาดใหญ่ซีนีเพล็ก
โอ้โห
ซึ่งเป็น โรงภาพยนตร์ที่บริหารโดยกลุ่มของเมเจอร์ซีนีเพล็ก
โอ้โห
นะครับการันตีความชัดเจนแน่นอน
ช้า ช้าไม่ได้แล้วครับผมผมอยากรู้แล้วครับว่ามีโปรแกรมหนังอะไรเด็ดๆเข้าบ้างเดี๋ยวคุณสรันพาขึ้นชั้นห้าเลยนะครับ
นะครับ โอเคครับชั้นห้านะครับผม
โอเคครับ แล้วข้างหลังนี่แหละครับหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ใช่ไหมครับผม
ครับผมเป็นหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์เป็นโรงภาพยนตร์ชั้นดีที่อยากจะมาเขาเรียกว่าตอบสนองคนหาดใหญ่ด้วยกัน
หาดใหญ่ ครับ
นะฮะซึ่งเป็นหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์ที่บริหารโดยทีมของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ คุณภาพการันตีแน่นอน
ระบบเสียงของเขาเนี่ยสุดยอดมาก
นะครับ ครับมีด้วยกันทั้งหมดสิบโรง
ข้างในเนี่ยเหรอครับ
สิบโรงครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นะครับ มีทั้งของ ไอแม็กซ์
ครับ
ซึ่งจะเปิดให้บริการพร้อมกับวันที่เราเปิดไฟต้นคริสต์มาสคือวันที่สิบแปดธันวาคมนี้นะฮะ
ครับ
สำหรับ โรงที่เปิดแล้วตอนนี้อีกเก้าโรงคือก็จะเป็น โรงธรรมดา
ครับ
โรง โฟร์ ดี ที่แบบใส่แว่นแว่นตาสามมิติแล้วก็เห็นบรรยากาศแบบว่าทุกอย่างหมุนทะลุจอมาเลย
โอ้โห ทะลุเข้ามาหาเราเลย
ใช่ใช่แล้วก็มีโรง
โอ้โห
โฟร์ ดี ด้วย
ครับ
โฟร์ ดี คือคอนเซปต์คือว่า คุณจะได้สัมผัสของถ้าเกิดว่าเรา ในภาพยนตร์คือกำลังผ่านทุ่งหญ้าคุณได้กลิ่นทุ่งหญ้าได้กลิ่นดอกไม้ทุ่งหญ้าเลย
โอ้โห
อย่างครับถ้าเกิดมีลมพัดมาลมพัดมาโดนหน้าเลย
ลมพัดมาจริงๆเลยครับ
ถูกต้องครับผมนะครับถ้าผ่านภูเขาเนี่ยคือก็ได้กลิ่นพวกแบบภูเขาที่มีหิมะเนี่ยความเย็นมาเลยนะฮะ
โอ้ อือหือ
กลิ่นมาทุกอย่างมาเลยคือได้สัมผัสคืออีกมิติหนึ่งคือมิติที่สี่เลยนะครับผม
อืม ต้องพลาดไม่ได้ครับกับหาดใหญ่ซีนีเพล็กซ์แห่งนี้
ครับผม
บริเวณชั้นห้าไปไหนต่อดีครับผมมีอีกไหมครับ
นะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำพาไปชั้น ground floor ชั้นล่างสุดนะครับซึ่งชั้นนี้จะมีกลุ่มของเขาเรียกว่าผู้ประกอบการในคนหาดใหญ่นะครับมีนำเขาเรียกว่าโซนแฟชั่นพลัส
ครับ โอ้ ครับ
เอาเสื้อผ้าแฟชั่นมาลงแล้วมีซูเปอร์มาร์เก็ตคือท็อปมาร์เก็ตนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกโซนกิมหยงนะครับเป็นการซื้อของฝาก
อยู่ชั้น ground floor แห่งนี้
กลับได้ ground floor นะครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างกันครับ
ไปกันครับผมครับ
ตอนนี้เราเมื่อกี้อยู่ชั้นห้าตอนนี้เรามาชั้น ground floor แล้วโอ้โหผมหิวอีกแล้ว <laughs> มีอะไรบ้างครับชั้น ground floor แห่งนี้ครับผม
Ground floor นี่ก็ถือเป็นชั้นล่างสุดของเรานะครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายๆส่วนด้านหลังที่เห็นนี่คือว่าเป็น Food to go
โอ้โห
เป็นคอนเซปต์ใหม่ของเรานะครับซึ่งเขาเรียกว่าสำหรับนำพากลับไปทานบ้านหรือจะทานที่นี่ก็ได้นะครับซึ่ง
ครับ อืม
มีอาหารหลากหลายรวมแล้วมีเป็นของฝากของกิมหยงด้วยนะครับทางด้านขวาของคุณแนนคือวันนี้จะเป็นท็อปมาร์เก็ตนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เป็นวาไรตี้ของ fresh food นะครับแล้วก็ grocery ที่จะเขาเรียกว่าสำหรับนำไปใช้ที่บ้านนะครับซึ่งพอดีตอนนี้เป็นเข้าช่วงฤดูกาลของ
ครับผม
ปีใหม่
ปีใหม่
นะครับคือก็จะมีเรื่องของกระเช้าปีใหม่
โอ้โห
นะครับที่จะเป็นมอบของขวัญมอบความสุขให้กับคนที่คุณรักและคนที่คุณนับถือนะครับ
ครับก็เท่ากับถือว่ามาศูนย์การค้าแห่งนี้สามารถจะทั้งช็อป ทั้งชิมทั้ง entertainment ทุกอย่าง
ใช่ครับ
สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวอยากให้คุณธนเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงครับให้เดินมาศูนย์การค้าแห่งนี้สักนิดนึงครับผม
นะครับสำหรับ ผมมองว่าเมืองหาดใหญ่
ครับ
นะครับ เป็นเมืองหลวงของภาคใต้เลยนะครับวันนี้ทางกลุ่มของเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ มองแล้วก็อยากจะสร้าง ความยิ่งใหญ่
ครับ
ให้กับชาวเมืองหาดใหญ่นะครับ ผมคิดว่าทุกๆคนเมื่อได้เข้ามาสัมผัสแล้วนะครับผมคิดว่าคงจะมีความสุขแล้วก็สมกับที่รอคอยกันมานานนะครับผมคิดว่าวันนี้ศูนย์การค้าเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับคงจะรองรับนะครับ
ฮะ
คนชาวหาดใหญ่และก็จังหวัดข้างเคียงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับว่า มากันแต่เช้านะครับ
ครับ
วันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง
ครับ
ถึง สามทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับและวันหยุดเนี่ยเราจะเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ
โอ้โหถือว่ามีเวลาช้อปปิ้งกันทั้งวันเลยนะครับผม
นะครับ ครับผม
ครับผมและครั้งนี้ผมและคุณสลันขออนุญาตเดี๋ยวผมขอตัว ไปหาอะไรทานสักนิดเมื่อกี้หลากหลายแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันสักนิดนึงผมกับคุณสลันขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กันแล้วครับเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ